สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เป็นฮวงจุ้ยสัญจรฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์โดยดิฉัน Trinate วันนี้นะคะเราพามานอกสถานที่เช่นเดียวกัน อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะคะ วันนี้เรามาจะมาพูดกันเรื่องบันได บันไดมันมีปัญหามากมาย คราวนี้ที่เราจะคุยกันบันไดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมคะ บันไดเนี่ยที่มันมีปัญหาเนี่ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์นะคะ มีหลายรูปแบบแต่วันนี้เราจะคุยถึงปัญหาของบันไดที่เขาเรียกว่าบันไดรั่วไหลโอกาสที่จะรวยเนี่ยยากมากเลยค่ะ ลักษณะที่เห็นเนี่ย ถ้าเรียกกันภาษาพื้นบ้านหรือโบราณก็เรียกว่าบันไดโบนะคะ เรามองลักษณะจริงๆตัวอย่างบันไดที่ท่านผู้ชมเห็นจริงๆแล้วมีปัญหาพิฆาตทรัพย์พิฆาตความรวยในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นลักษณะของบันไดมีดนะคะแล้วก็บันไดรั่วหรือบันไดโบอันนี้วันนี้ขอพูดถึงปัญหาจากเกิดบันไดโบกันก่อนนะคะท่านผู้ชม บันไดนี้นะท่านผู้ชมนอกจากจะมีเรื่องของบันไดปัญหาลักษณะเป็นบันไดมีดและบันไดโบคือหนทางการรั่วไหลแล้วนะคะบันนี้บันไดเนี้ยถ้าจะพิจารณากันเนี่ยจะมีปัญหาเยอะเช่นบันไดชันแล้วก็บันไดเนี่ยจุดที่ติดตั้งวางนั้นอาจจะ ไม่เหมาะสมนิดหนึ่งนะคะที่เรามาพูดถึงบันไดรั่วไหลก่อนนะผู้ชมดูสิคะบันไดรั่วไหลเป็นยังไงนั่นก็คือโบค่ะท่านผู้ชมคะถ้าเราเข้าใต้บันไดเราจะเห็นเลยว่าใครเดินขึ้นลงบันไดเนี่ยเราจะโอ้ยโป๊เลยล่ะค่ะมันเรียกบันไดโป๊หรือบันไดเปลือยก็ไม่ผิดเพราะว่าเราเราอยู่ข้างล่างใครเดินข้างบนแล้วก็แหงนเราจะมองเห็นเท้าเขาหมดถ้าเป็นผู้หญิงแต่งตัวกระโปรงสั้นๆก็ยิ่งแย่เลยนะคะก็จะดูแล้วแบบโอ้โหแบบมันโป๊มากอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะบันไดโป๊บันไดเปลือยนี่คือหนทางรั่วไหลเพราะว่าเวลาท่านผู้ชมคิดนะคะเวลาเราเดินเข้าไปจะขึ้นบันไดขึ้นยากถ้าดีไม่ดีไม่ระมัดระวังก็สะดุดและหกล้มตกลงมาได้ก็การเดินของมนุษย์ที่จะขึ้นบันไดเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับพลังนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมพลังขึ้นเราเดินขึ้นยากยังไงนั่นก็คือพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยความเป็นมงคลก็ขึ้นยากฉันนั้นค่ะขณะเดียวกันนะคะโอกาสที่จะพลัดตกบันไดก็เป็นไปได้มากกว่า บันไดที่ไม่ใช่โป๊นะคะนั่นก็คือลักษณะที่ว่าเวลาเดินเรากวาดของจากข้างบนลงมาหรือทำของหล่นนะท่านผู้ชมมันเมื่อมันจะหล่นลงมาง่ายแล้วตกตรงร่องบันไดบ้างก่อนจะมาถึงพื้นข้างล่างลักษณะนี้คือทางรั่วไหลแน่นอนก็เปรียบเหมือนกับว่าทรัพย์รั่วไหลค่ะเพราะว่ากว่าจะทรัพย์ขึ้นข้างบนได้ก็ขึ้นยากอยู่แล้วนะคะมันก็ตกหล่นตกหล่นถ้าไม่ระมัดระวังต้องใช้ความเพียรความพยายามมากทีเดียวละค่ะกว่าจะถึงชั้นบนได้เพราะนั้นท่านผู้ชมคะลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเป็นบันไดบ้านก็จะทำให้บ้านหลังนั้นผู้คนที่อาศัยในบ้านนั้นโอกาสที่จะเก็บเงินเก็บทองให้มั่งคั่งร่ำรวยก็ยากนะคะและถ้าเป็นอาคารที่เกี่ยวกับธุรกิจ การค้าขายของร้านห้างร้านต่างๆที่อยู่บนอาคารที่มีใบอย่างนี้ที่มีบันไดอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมก็โอกาสที่จะรวยยากมากค่ะลูกค้าที่หามาได้ลูกค้าเก่าหายไป ลูกค้าใหม่ก็หายากด้วยความเพียรพยายามต้องเหนื่อยนักค่ะกว่าจะได้มาแต่ละรายนะท่านผู้ชม และถ้าสำคัญถ้าบันไดนี้ไปตั้งวางอยู่ในจุดทิศทางที่ไม่เหมาะสม เช่น อาจจะไปอยู่ตรงตัวกลางอาคารแล้วก็ไปบังหน้าร้านหรือว่าใต้บันไดนั้นก็จะเป็นร้านค้าร้านค้าอยู่ใต้บันไดก็ยิ่งแย่นะคะรวยยาก ถ้ามองในแง่วิทยาศาสตร์ในมุมมองของดิฉัน Trinate นะคะว่าทำไมบันไดนี้ในแง่วิทยาศาสตร์รวยยากเพราะอะไร เพราะว่าการเดินขึ้นลงนั้นเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายถ้าประมาทนะคะ เกิดอุบัติเหตุปั๊บก็ต้องเจ็บเสียเงินละค่ะขึ้นบ้านแต่ละทีลงจากบ้านแต่ละทีก็จะสะดุดบันไดหกล้มมาโดยเฉพาะลูกเด็กเล็กแดงหรือคนสูงอายุ อันที่สองถ้าบันไดนี้สูงชันหรือสูงอาจจะไม่ชันมีบันไดพักก็ตามแต่หลายขั้นนี่เดินแล้วก็เหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนก็ข้อเข่าไม่ดีนะคะ ก็อาจจะต้องไปรักษาเนื้อรักษาตัวหมดเงินอีกแล้วล่ะค่ะ อันที่สองแล้วบันไดอย่างนี้เป็นบันไดบกโป๊หรือบันไดเปลือยกรณีที่ว่าเรา กวาดขยะอะไรข้างบนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือลมพัดมาก็แล้วแต่ คนที่อยู่ข้างล่างหรือว่าห้องที่อยู่ข้างล่างแน่นอนละค่ะ ก็จะต้องรับเชื้อโรคฝุ่นตรงนั้นทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะก็เสียเงินอีกแล้วล่ะค่ะด้วยโรคฝุ่นโรคภูมิแพ้โรคทางเดินหายใจนะคะ ลักษณะของบันไดด้านข้างเนี่ยก็เหมือนกันถ้าเป็นลูกกรงที่มีลักษณะเป็นเหล็กแหลมก็พิฆาตได้นะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เป็นบันไดที่เป็นลักษณะเหมือนบันไดมีดแหลมๆอย่างนี้ก็เป็นบันไดพิฆาตได้เช่นเดียวกัน เรื่องสีของบันไดนั้นก็ยังมีปัญหาไว้พูดกันคราวต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปได้นะคะท่านผู้ชม บันไดที่ลักษณะ บันไดที่โป๊เปลือยเป็นยังไงนี่แหละค่ะท่านผู้ชมจะเห็นนะคะก็คือมันจะโป๊แล้วก็มองคนขึ้นลงบันไดที่อยู่ข้างล่างจะมองเห็นคนข้างบนเดินขึ้นได้ตลอดเวลาเห็นเท้า อย่างนี้เขาเรียกว่าบันไดที่รวยยากนะคะ เงินทองรั่วไหลเก็บเงินมาได้เท่าไหร่ก็เก็บไม่ได้นานแล้วค่ะมีเหตุต้องใช้จ่ายถ้ามองในแง่วิทยาศาสตร์นั่นก็คือการพลัดตกบันไดการหกล้มการขึ้นการลงนี่แหละค่ะกับฝุ่นที่มันจะปลิวว่อนลงมานะคะแต่ถ้าตั้งผิดทิศทางบันไดเหล่านี้ถ้าอยู่ตรงหน้าบ้านเลยออกมานอกตัวอาคารก็จะทำให้รวยยากเพราะว่าคนร้ายที่มองอยู่จะรู้ว่าในบ้านมีคนหรือไม่คนขึ้นลงกี่คนหรือคนนอนหลับแล้วหรือยังก็โบราณก็ถึงบอกว่าบันไดอยู่นอกบ้านหรือเห็นอยู่หน้าบ้านชัดเจนโดยที่ไม่มีอะไรปิดบังทำให้รวยยากนั่นก็เพราะว่าขโมยมองเห็นไงคะว่าในบ้านมีคนไหมหรือหลับกันแล้วหรือยังเขาก็ปีนขึ้นบันไดง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้บันไดลิงแล้วค่ะใช้บันไดนี้แหละค่อยๆเลียบเดินขึ้นไปขึ้นไปเขาเรียกว่าย่องเบาได้สบายสบายท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นจะรวยยากมากเลยเพราะการแก้ไขนะท่านผู้ชม เอ่อเขาบอกว่ามีปัญหาก็ต้องมีทางแก้ไขการแก้ไขอย่างไรท่านผู้ชมสามารถสอบถามมาได้นะคะเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละอาคารไม่ใช่จะแก้ตรงบันไดด้วยวิธีเดียวกันได้เพราะเราต้องดู location รอบๆเรื่องมีปัจจัยอื่นนั้นมีอะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวพันเราก็ต้องแก้ต้องปรับด้วยนะคะจากนั้นก็ใช้วิธีการเสริมเพราะว่าเราดูแค่บันไดนี้อย่างเดียวไม่พอเช่นเราต้องดูสีสันดูลักษณะจำนวนขั้นบันไดดูทิศที่ตั้งวางแล้วก็สิ่งที่อยู่รอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เราคงฟังคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านลองตรวจบันไดที่บ้านหรืออาคารออฟฟิศที่ทำงานสถานประกอบการดูนะคะว่าเป็นบันไดโบบันไดโป๊เปลือยหรือเปล่าถ้าไม่มั่นใจนะคะก็ติดต่อมาทางคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้แล้วค่ะและพบกันโอกาสหน้านะคะเรื่องของบันไดติดตามมาต่อไปมีเรื่องให้พูดกันอีกเยอะแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ